ค่ะ วันนี้พี่จะพามาบุกนะคะ สวนอินทผลัมค่ะ สวนสยามนะคะ เบอร์โทรติดต่อซูมเข้าไปใกล้ๆเลย สวนนี้ตัดขายแล้วหลายปีนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูข้างใน เห็นไหมคะ เห็นอะไรไหม แวบแวบแฮบแฮบ ที่นี่อำเภออากาศอำนวยนะคะ จังหวัดสกลนคร เอาสงสัยเราจะมีเพื่อนมาซื้ออินทผลัมเหมือนกันแล้วนะคะ สวัสดีเจ้าของสวนค่ะ ฝากเจ๊อุ่น สวัสดีค่ะ ฝากเจ๊อุ่นมาอุดหนุนแล้ววันนี้5 กิโล
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะ มาเมื่อวาน มาไม่ทันสวนปิดก่อนมาตอนเย็น
หนูออกไปอันเบิ่งไก่
ค่ะ สีแดงยังไม่สุกเนาะ
สีแดงหมดแล้วค่ะพี่อ้อย
สีแดงหมดแนะนำหน่อยแนะนำหน่อย อันนี้คลิปลง YouTube เลยนะคะ อันนี้พันธุ์อะไรคะ
บาฮีค่ะ
บาฮีนะคะ
จ้า
สีเหลืองเลย
ลูกใหญ่
มีคนขายนะคะ
ชิมได้เลยนะคะ
นาน
ชิมเลยค่ะ
แม่ค้าก็ใจดีดีนะคะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ลูกแดงหมดแล้วนะคะ ลูกแดงนี่พันธุ์อะไรนะ ลูกแดงนี่พันธุ์อะไรนะคะ
ลูกแดงโคเนซี่
ส่วนนี้อร่อยนะคะ หวานกรอบ
ไอ้ไปซิมต้นก็ได้เด้อหนูเปิดให้
หวานกรอบอร่อย
ตัวนี้หวานไหมฉ่ำมะ
ปกติเขาจะฝาดๆนะแต่ว่าส่วนนี้จะหวาน
ใช่แล้ว ใครที่สนใจนะคะ จะซื้อจะเหมาสวนเลยนะคะนี่ ติดต่อเจ้าของสวนคนนี้อย่าเดินหนีเจ้าของสวน <laughs> มาโฆษณาขายของซะก่อน <laughs> ติดต่อได้นะคะ
ค่ะติดต่อได้ค่ะ
เบอร์โทรเบอร์อะไรคะ
เอาเอ้ยเบอร์โทรเจ้า
นั่นไง
098 596 9005 ค่ะ
อย่าลืมติดต่อนะคะ มีเยอะมากๆเลยนะคะ ดูค่ะความอลังการนะคะ ตลาดไทยนะคะ หรือว่าตลาดไกลๆนะอยากซื้อนะคะ ไปขายนี่ติดต่อมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะใกล้ๆนะ
เอาน้ำมาให้อายต้นนี้นะฉ่ำ
เนี่ยเรามาดูถึงต้นเลยนะคะ
มาก ลูกมันจะไม่ไอ้นั่นเท่าไหร่แต่ว่า
ต้นขอบคุณค่ะ
อร่อย
ขอบคุณมากค่ะ ฟังเสียงเกียวนะเธอ
หวานบ่อาย
เจ้าของสวนพาชมเลยนะคะเนี่ย ส่งตลาดไทยนะคุณนะ อุ้ยสวยมากเลยอะ เหลืองอลาม สุกจัดมากคุณจันนี้ คุณพระสุกมากเลยนะคุณ โอ้โห
ไอ้ท่านอย่าง
เอามา
อันนี้คูเรรี่ อันนี้ไม่ใช่มันเสียนะพี่
สุก
มันสุก ปอกเปลือกออก
ว่ามันจะหวานหวาน
แล้วชิมดู แม่นค่ะ
นะครับ
เรามาดูบรรยากาศ 360 องศาของสวนนะคะ ยังเหลือเยอะอยู่เลยนะคะ ต้นพันธุ์ก็ขายค่ะสวนนี้อยู่ที่อำเภออากาศอำนวยนะคะ ราคาย่อมเยาค่ะ เจ้าของสวนเนี่ยให้คำแนะนำเป็นอย่างดีเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่อยากจะปลูกนะคะ อยากจะนำพันธุ์ไปปลูกนะคะ เยอะแยะมากมายเลยคุณเอ๋ย นะคะแม่ค้าคนไหนอยากได้ไป ขายต่อนะคะ ก็ติดต่อทักเข้ามาได้ตามเบอร์ที่ให้ไว้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากค่ะที่ให้การรับชมคลิปของเรา